สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อ 2 คนรักเก่าชาวธาตุไฟนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ซึ่งเป็น EP แรกนะคะที่ไม่ทำคลิป 2 คนรักเก่าเนาะก็สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนค่ะ ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคม และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อ 2 คนรักเก่าชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะอาจจะมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นค่ะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวทั้งหมดที่ไม่กำลังจะเปิดอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ในหัวข้อ2คนรักเก่า คุณก็น่าจะเป็นคนที่คิดถึงคนรักเก่านั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะคุณจะมีคนรักเก่ากี่คนนะคะ จะมากจะน้อยนะคะ แต่น่าจะยังมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในหัวใจของคุณที่คุณยังไม่ลืมนั่นเองนะ โอเคค่ะ ขอดู Main Energy 1 ใบนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟขอโทษค่ะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะที่ยังคงคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอ Main Energy 1 ใบค่ะ ขออภัย Main Energy 1 ใบค่ะ ได้เป็นไพ่3เหรียญ3เหรียญบางคนถึงแม้ว่าจะเป็นคนรักเก่า ถึงแม้ว่าจะเลิกสถานะคนรักไปแล้ว บางคนก็น่าจะยังเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ยังเจอกันอยู่ในทุกวันในการใช้ชีวิต บางคนอาจจะทำงานที่เดียวกัน บางคนอาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือว่าก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันบ้างเนาะ ก็น่าจะเป็นการจบกันไปแบบว่ายังสานสัมพันธ์ต่อในบทบาทของเพื่อนนะคะ หรือกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอดูค่ะความรู้สึกของชาวธาตุไฟนะคะที่มีต่อคนรักเก่านะคะคุณนะคะคิดแล้วก็รู้สึกแบบไหนกับเขานะคะขอไพ่ทาโร่ด้วยค่ะ The Moon ค่ะ ยังคิดถึงเนาะ สองไม้เท้านะคะ บางคน ยังต้องติดต่อเจรจางานต่อกันบางคนเป็นทำงานที่เดียวกันด้วยนะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่10ดาบค่ะจบกันไปแล้วจริงๆแหละเนาะ ตัวคุณค่ะก็เหมือนกับบางอย่างที่บอกอะค่ะชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะก็คุณน่าจะตอนนี้นะคะความสัมพันธ์น่าจะ ถามว่าตัวคุณน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วแหละเนาะเพราะว่าคุณทำใจได้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงแล้วจริงๆนะคะแต่มันก็ยังนิดๆอ่ะมันยังมีความคิดถึงนิดๆอยู่ไพ่เดอะมูนขึ้นมาแบบนี้นะคะบางครั้งบางทีคุณก็เหมือนกับเผลอลืมตัวนะคะ คิดว่าเขายังเป็นคนรักของคุณอยู่นะคะบางครั้งบางที เราอาจจะทำงานร่วมกันอยู่ในบริษัทเดียวกันทำงาน ที่จะต้องร่วมงานกันแบบนี้นะคะคือเรื่องงานก็ส่วนเรื่องงานก็จริงเนาะแต่บางครั้งบางทีคุณก็แอบเผลอคิดว่าเขายังเป็นคนของคุณอยู่นะคะแต่ความสัมพันธ์นั้นมันได้จบลงไปแล้วจริงๆเนาะ ขอดูความรู้สึกนะคะของคนรักเก่าของชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณแบบไหนนะคะณตอนนี้เนาะ นึกถึงหน้าเขานะคะเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณแบบไหนอย่างไรคะ หนึ่งเหรียญค่ะ คิงถือดาบนะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ และ 7ถ้วยนะคะถามว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกแบบไหนกับคุณไม่รู้สึกว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะ เหมือนกับคุณเลยอะ รู้แหละว่าความสัมพันธ์นี้มันได้ตัดจบลงไปแล้วนะคะแต่ว่าตัวเขาก็ยังไม่ลืมคุณนะคะไพ่เดอะมูนใน ตำแถวบนนะคะเป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาได้เป็นไพ่มีไพ่เดอะมูนนะคะแต่แล้วก็ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแถวล่างนะคะเขาได้เป็นไพ่ 7ถ้วย 7ถ้วยกับ The Moon นะคะไม่รู้สึกว่ามันโคกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคิดถึงนะคะ ยังมีความคิดถึงแต่จับต้องไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่ามันยังลอยฟุ้งอยู่ในอากาศนะคะ ตัวคุณคิดถึงเขาไหมคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณนะคะ เขามีไพ่1เหรียญแล้วก็ควีนถือเหรียญเขายังมีความมั่นคง เขายังมีความมั่นใจในตัวคุณอยู่ หมายถึงว่าตัวคุณยังอยู่ในหัวใจของเขาตลอดเวลานะคะ ความรู้สึกดีๆที่เขามีกับคุณมันยังคงอยู่ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณและตัวเขาสถานะตอนนี้นะคะ มันเป็น ความรักที่มันจบไปแล้ว มันกลายเป็นคนรักเก่า ซึ่งกันและกันไปแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่เขามีไพ่ คิงถือดาบและตัวคุณมีไพ่10ดาบนั่นเองนะคะ มันเลยทำให้ตัวคุณและตัวเขาถึงแม้ว่าจะ คิดถึงกันมากมายขนาดไหนนะคะ สุดท้ายแล้วความจริงก็คือตัวคุณและตัวเขา เลิกกันไปแล้วประมาณนี้เนาะ ก็ต่างคนต่างทำใจในที่ของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างคิดถึงแต่ก็ไม่แสดงออกมา แสดงออกมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้รู้ใจของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ไม่มองว่าถ้าหากว่าคิดถึงกันขนาดนี้ก็ สานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะทำงานร่วมกันนะคะ บางบริษัทก็มีกฎเนาะว่า ไม่อนุญาตให้พนักงานมีความสัมพันธ์กัน แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ตัวคุณและตัวเขานะคะทำให้กลับมา คบกันอีกครั้งไม่ได้นั่นเอง เพราะว่าอาจจะต้องทำงานร่วมกันอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นที่จับตามองนะคะของ คนในบริษัท หรือว่าคนรอบตัวคุณนั่นเองนะ นะคะ โอเค อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงอยู่นั้นนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่5เหรียญนะคะ สองไม้เท้ามาอีกแล้ว คิงถือถ้วยนะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ ขออีกใบหนึ่ง โอเค The World นะคะ ก็สำหรับนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้เนาะ มันรู้สึกว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับ ต่างคนก็ต่างคิดถึงกันแต่ว่าวางความคิดถึงไว้ตรงนั้นนะคะเก็บกันและกันไว้ในเบื้องลึกของหัวใจเนาะพยายามจะ moveon ไปข้างหน้านะคะแต่ว่าลึกๆแล้วนะคะคิงถือถ้วยค่ะก็ยังคิดถึงจริงๆนั่นแหละเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะอยู่ไกลกันเนาะบางคนอาจจะอยู่คนละประเทศคนละทวีปนะคะอยู่คนละอำเภอคนละจังหวัดนะคะซึ่งนะคะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมาบรรจบ เจอกันแล้วก็รู้บางคนรู้นะคะว่าปัญหา ของแต่ละคนมันแก้ไขไม่ได้จริงๆมันกลับมารักกันอีกครั้งไม่ได้จริงๆก็แล้วแต่ปัญหาของแต่ละคู่นะคะเนาะ ไพ่ก็เลยขึ้นมาเป็น มีทั้งไพ่ The World นะคะแล้วก็ไพ่ 2ไม้เท้าแบบนี้นะคะสังเกตค่ะไพ่ The World กับไพ่2ไม้เท้านะคะ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้อง moveon ไปจริงๆนะคะถึงแม้ว่าจะยังคงมีความคิดถึงแต่ก็ทำใจแล้วนะคะสำหรับคนทั้งคู่เนาะว่ามันคงจะต้องเดิน ต่อไปข้างหน้าจริงๆนั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูที่ยังคงคิดถึงคนรักเก่าคนคนนั้น อยู่นะคะขอคำแนะนำด้วยค่ะ8ไม้เท้าค่ะขอโทษค่ะ8ดาบนะคะ8ดาบค่ะ10ไม้เท้านะคะ ไพ่5ถ้วยค่ะ ขออีก1ใบค่ะขอคำแนะนำอีก1ใบ เป็นขอโทษค่ะมันออกมา2ใบเนาะเอาใหม่นะคะถ้าใช่ให้ออกมาใหม่นะคะโอเคขออีก1ใบนะคะ โอเคได้เป็นไพ่2ดาบนะคะก็สำหรับนะคะ คำแนะนำนะคะได้เป็นไพ่8ดาบนะคะ10ไม้เท้านะคะ5ถ้วยและไพ่2ดาบไพ่2ดาบกับไพ่8ดาบเมื่อบวกกันนะคะได้เป็นไพ่10ดาบ10ดาบ10ไม้เท้าค่ะ คำแนะนำไพ่ทาโร่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันได้จบลงไปแล้วจริงๆแหละแล้วก็ตัวคุณรู้ค่ะว่าถ้าหากว่ากลับมาแล้วมันจะมีความยากลำบากในความสัมพันธ์ขนาดไหนถึงแม้ว่าตัวคุณจะเสียดายแล้วก็เสียใจกับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้นะคะแต่ว่ามันคงจะต้อง moveon ต่อไปจริงๆนั่นแหละนะคะสุดท้ายแล้วค่ะมันคงได้ เป็น ความสัมพันธ์นี้คงเป็นได้แค่ คนรู้จัก เพื่อนร่วมงาน กัลยาณมิตรนะคะที่ดีต่อกันเท่านั้นเองนะคะตัวคุณและตัวเขาน่าจะตัดสินใจแล้วจริงๆล่ะค่ะว่า มันคงต้อง moveon ต่อไปจริงๆนะคะถึงแม้ว่าจะกลับมามันก็ ปัญหานั้นมันก็คงจะแก้ไขไม่ได้แล้วก็ คงแล้วแต่จักรวาลที่จะ ชักนำหรือว่านำพาคุณ ตัวคุณน่าจะมีความคิดลึกๆอะค่ะว่าถ้าหากว่าเขาใช่คู่ของคุณจริงๆ สุดท้ายแล้วมันก็คงจะต้องวนกลับมา แต่ณตอนนี้นะคะ ตัวคุณเหมือนกับทำใจแล้วแหละ ถึงแม้ว่าจะเสียดายแล้วก็เสียใจขนาดไหน แต่ชีวิตเรามันคงจะต้อง moveon ไปข้างหน้านั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดเนาะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา ฝากด้วยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ในการดูดวงส่วนตัวในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้พิเศษมากๆจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ